กูถามมึงดูแบงค์มึงมาเปิดร้านตายสั่งไงหนีนี่แม่งห้อนชิบหาย
เฮ้ยเราอาจจะคือว่าแถวนี้มันอาจจะเจริญก็ได้อนาคตน่ะ
มันจะเลินตายเถอะคนยากไก่ยังไม่มีอยู่มีแต่ตะงัวผู้
โอ้ยสุเจ้าบริหูจักเพียงต่อไปนี่พื้นที่แถวนี้นี่มันสิเป็นมหาลัยเป็นห้างสรรพสินค้านี่นี่ข้างๆคอยนี่ก็โรงหนังเลยนี่ผู้บ่าวผู้สาวไปมาเลยโอ้ยมากินข้าวร้านคอยไผไปกายมากับบ่มีลง
คอยลงทางนี่นี่ข้างหน้าไปได้อยู่บ่ครับคอยว่าจะไปส่งของ
อันไปบ่ได้นี่ข้างหน้ามันตัน
ทางตัน เอ้า ยังวะ แม่นบ่วะ
อันสุเจ้าได้กินเพียงก่อนเหรอ
ของเขาพี่แกงหมูสับพิเศษเข้า
แกงหมูสับพิเศษเข้าของเจ้าดิ
ของข่อยรวมมิตรพิเศษเครื่อง
รวมมิตรพิเศษเครื่องด็อกเตอร์มึงได้กินเพียง
เอากะเพราหมูสับพิเศษ เห็นกูก่อนเด้อกูหิวข้าว
ได้กูจัดให้ มาแล้วแล้วแล้ว
โอ้ ว่ารวมมิตรสู่เชฟแบงค์ตัวนี้
สุดยอดเลยว่ะ
ฮะของกูดิซะ
โอ้ย กูหลงว่ะด็อกเตอร์มึงสั่งแม่งเหรอ
กะเพราหมูสับพิเศษไข่ดาวสี่พองด่วน
ไข่ดาวมันเป็นไข่ไก่นี่ไข่ยังมาบ่ได้เหรอ
เออเออได้ได้มาหมูมีปีกดอก
เออแป๊บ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  ด็อกเตอร์ หมูสับเบิดว่ะ
อย่างอื่นมีแล้วอย่างอื่นเอาอย่างอื่นก็ได้ทะลงทะเลมั้งเลย
มีไก่อยู่ได้อยู่เหรอ
โอ้ยแบงเอ้ยมึงก็หูจักอยู่ว่ากูเป็นเกานะบักกันนี่
มึงแม่นเก้าแต่เรื่องกูรู้ว่ามึงจนเป็นสิบสองแล้วบ่ได้แม่นนี่
มึงน่ะบ้ามันก็ฆ่าอยู่แค่นั้นแหละ เห็ดข้าวผัดอะไรกูก็ได้ไปข้าวผัดข้าวผัด
ข้าวผัดไก่เหรอ
ข้าวผัดไข่
ไข่ไก่
ข้าวผัดไข่เยอะมาก
อ๋อเออถ่ายจากบุตรเลยซะ
โอเค เสียบอยเมฆ
ไอ้ครับโทษโทษอะไรไอ้ปล่อยไปเบิดกูหม่องเลยแม่มัน ไปบ่ได้เลยมันต้องไปตามแมปแมปมันให้ไปทางนี้นี่ ทางไหน
มันมาอีกแล้วมันไปบ่ได้มันแม่แม่มันมาเพียงแต่น้ำหมับเอาตัวที่หมอนี่ว่าก็บอกอยู่ว่าทางมันตัน
คอยเบิ่งนี่มันในแมปมันไปได้ดิ
มันไปบ่ได้แต่อยู่นี่มาตั้งแต่เถิงปะเลิงเปิงเปลี่ยนแล้วมันไปบ่ได้ยังว่าแต่ตัวตัวเห็ดเพียง
แม่ไอ้ มันมีคนอยู่อยู่ข้างใน
ก็ยังว่าทางมันตันยังวะ เฮ้ยโอ้ยข้ามึงมาบังกูเลย โอ้ย มึงก็บ่เบิ่งให้กูเด้บักห่าดอกเตอร์มึงถ่าไพ่ใหม่หัวมึงหัวดูดิฮะ
กูลูกค้ามึงนี่กูเป็นลูกน้องมึง
โอ้ยมึงก็บอกไปพัดถ่านี่จักหน่อยเอ้ากูยังพัดได้ไหม เขาเบิดว่ะ โอ้
หมูเขาได้สแต็กอยู่นะเบิร์ดแล้วกูยังไม่ได้กินอยู่นี่ข้อจะกูสั่งก่อนหมู มึงกับข้าวเนี่ยละเพื่อน
เดี๋ยวกูหุงให้มึงใหม่ หาจักหน่อยแป๊บบุดนึง
อย่านะอย่าให้ด็อกเตอร์หิวนะ
เอาเราเตอร์พาถอยนี่
โอ้พระถอยมันเป็นพระดินี่
มากินน้ำข่อยก่อนนี่
รอแป๊บด็อกเตอร์เอ้ยร้านเตียงน่ะกินแต่เช้าจนค่ำเบิกแล้วยังยังไม่ได้เช้ากินอร่อยไปได้ร้านขอบรรยากาศดีแล้วเสียงนกเขากุ๊กกูกุ๊กกูอยู่คันมาอีกจักสองสามอาทิตย์นี่มหาลัยนี่ผู้สาวนี่ไหลหลุดๆนี่โอ้กระโปรงเหียนเหียนสั้นๆนี่โอ้ยกูไปอยู่ไสนี่ก็เจริญอยู่หันเว่าซื้อกูอยู่กับ joe social เด้อบ่เห็นหรอ มันรวยจ้ะว่ะกูเพราะว่าโทรแล้วโทรอีกโบนมันจะคืออันนี้นี่
หิวเข่าโดนนะอีตัวด็อกเตอร์
ยะแบง หมอของเขามึงคือมึงมีไฟอ่ะนี่
กูลืมว่ะด็อกเตอร์
อย่าว่าดิมึงลืมกดหมอ
กูลืมว่าอยู่นี่มันบ่มีไฟ
โอ้ยบักผู้เจริญเอ้ยปานนั่นละว่าผู้มหาลัยบิ๊กซีโลตัสเซ็นทรัลเฮียอย่างของมึงอันนี้มึงเพ้อหรือเปล่าวะเพื่อนมึงหล่อนเท่านี้เลยใดแล้วกูก็นั่งถ่าตั้งแต่เช้าแล้วเก้าโมงแล้วเก้าโมงแล้วกูยังไม่ได้กินอยู่เขานี่หมูเขาสแต็กจนหน้าหักออกแล้วของกูยังบ่แล้วอยู่ชิบหายง่ายเขาไปขายในบ้านซะว้าวอีหลีกูอยากอุดหนุนอยู่หรอกแต่มึงก็เบิกสภาพแล้วไฟก็บ่มีนี่โอ้
อืมอย่าอย่า
โอ้ย ปล่อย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 ใส่มันดิโว้ยปล่อยคอยดู
ใจเย็น ยังไม่ได้กินข้าว
ปล่อย ปล่อยคอยย่าวะปล่อย
ยังไม่ได้กินข้าวเสื้อ
ปล่อยคอยดู
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่เดี๋ยวแป๊บนึง อันทางขนานไปใส่คือข่อยส่งของนี่ข่อย
โอ้ยมึงน่ะมาส่งของยังอยู่นี่ห้านี่หมู่เขาละตีกัน
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเดี๋ยวมึงมาส่งเฮียยังมัดมือมึงส่งให้ใครเดี๋ยวนี้
มัน ข่อยนะไปบุญไหมไอ้มันไปได้อยู่นะ
มันไปบอลแล้วมึงพอได้ฟังของเขาเว้านะมันโอ้
อุ้ย มันเพียงกันนี่ยะคือเป็นตาย่านแท้เนี่ยว่าคือยังคุยกันดีๆอยู่เป็นอย่างคือสากกันแล้วบัดนี้แล้วกูจะไปส่งของแนวไหนบัดนี้